พวกเรานะฮะในรายการ Paranoid Shock
พารานอยช็อก
ผมนะฮะพิธีกรผู้ดำเนินรายการนะฮะชื่อ มิสซัมมานะฮะผมวันนี้เราพบกับแขกรับเชิญที่มานะฮะนั่นคือคุณมันบทนั่นเองนะฮะผมสวัสดีครับคุณมันบทครับ
สวัสดีครับ ไม่ถึงกัน
ได้ข่าวว่าคุณมีเรื่องเล่าจะมาแชร์ให้กับพวกเราฟังเนี่ยเรื่องเล่าด้วยนะไอ้
อืม
อ่ะไหนคุณมันบทคุณเริ่มเล่ามาเลยครับ
แหละนั่นแหละ
เอาเอาเรื่อง
กูนั่นแหละ
เอาเรื่องเอาเรื่องจริงๆที่มาจากชีวิตเลยปะล่ะ
ไอ้ไอ้เมื่อกี้ก็จริงๆจาก
อ่า
อ่ะ
ชีวิตผมนะ
เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังเลยของพี่อ่ะ
แชร์มาแชร์มา
อ่าคือคือก่อนหน้าเนี้ยคือพี่ไม่ได้อยู่ไทยเว้ยพี่อยู่จีน แล้วเดี๋ยวนี้เหมือนกับว่าพี่ไปหาน้องชายพ่อพี่ไว้ที่มันจะเป็นแนวต่างจังหวัด หน่อยๆพี่จำเมืองได้เลยเมืองนั้นเมืองนั้นมันชื่อชื่อชื่อเป็ดเติลอืมเป็นเมืองที่พ่อพี่เกิด
อืม
แล้วทีเนี้ยในหมู่บ้านคือถ้าเป็นสมัยก่อนแบบเหมือนต่างจังหวัดอย่างเงี้ยที่แบบขอนแก่นอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเป็นแนวแบบบ้านๆหน่อยถูกปะล่ะ น้ำ โล่ง แล้วก็ข้างๆก็จะมีกำแพงกั้นขึ้นมาข้างนอกก็จะเป็นต้นไม้เป็นอะไรทั่วไปอ่าแล้วทีเนี้ยพี่ไปกับลุงพี่ส่วนมากอ่ะพวกพี่จะไปว่ายน้ำกันดึกๆประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนเพราะว่า
อ่า
ไอ้มันที่หมู่บ้านอย่างว่าแหละมันจะมีเด็กมีคนแก่มาว่ายน้ำตอนแบบเย็นๆค่ำๆเพราะว่ามันไม่มีแดดสักแบบสามสี่ทุ่มเนี้ยก็เริ่มไม่มีคนแล้วแล้วพวกพี่ก็ไปว่ายกันปกติห้าทุ่มเที่ยงคืนแต่วันที่ไปว่ายเนี่ยพอพี่ปกติมันจะไม่มีใครมาว่ายอยู่แล้วเว้ยจะมีแค่พี่กับลุงพี่ที่ไปว่ายแล้วมันมีผู้หญิงคนหนึ่งมันเดินมันเดินเข้ามาเหมือนเหมือนเปลี่ยนชุดเลยแล้วมันมาเหมือนเหมือนจะมามาว่ายน้ำนี่แหละประเด็นเลยคือมันสวยมากแล้วด้วยความที่เราเป็นผู้ชายเว้ยอันนี้เกิดขึ้นกับตัวพี่นะตอนนั้นพี่ยังไม่ได้สักของสักอะไรใส่ตัว
ครับ
เนี่ยวางวางไว้เป็นจุดเป็นจุดไปให้คนแบบเอาของมาวางมาเอา
พี่มันเดินอยู่นะ
มาวางผู้หญิงมันก็เดินมาฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามสระคือพี่อะด้วยความที่เป็นผู้ชายเว้ยก็แบบไอ้เหี้ยคือผู้หญิงมันสวยอะ มันก็ไม่แปลกที่กูจะมองเว้ยแล้วลุงพี่ก็มองอะไรเงี้ยแล้วทีนี้คือเราก็ว่ายน้ำอยู่ในสระแล้วช่วงนั้นประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วพวกพี่ก็จะกลับกันแล้วพี่ก็ขึ้นมาจากสระขึ้นมาจากสระกันเสร็จปุ๊บพี่กับลุงพี่หันไปมองผู้หญิงคนนั้นพร้อมกัน คนนั้นอยู่อีกมุมหนึ่งของสระที่อยู่ฝั่งตรงอีกฝั่งหนึ่งเลยฝั่งหนึ่งของในสระ พี่ก็นั่งดูดบุหรี่ของพี่ไปนี่แหละแล้วจังหวะที่ช่วงที่พี่หยิบหันไปหยิบบุหรี่ ก็ไม่ได้อยู่ในสระน้ำแต่ขึ้นมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของสระ อืมพี่งงมากพี่ก็เลยพยายามมองเว้ย แต่ว่าตรงพื้นมันอะที่มันมีไฟส่องลงมาคือสว่างมากเว้ยตรงนั้นอะเพราะมันมีไฟส่องที่สระน้ำ ตลอด ตรงพื้นมันมีรอยน้ำที่แบบรอยเท้าเดิน ๆ ๆ ๆ ไปฝั่งนู้น โอ้ยเหี้ยขนลุก เดินไปฝั่งนู้นเว้ย ไอ้เราก็คิดแล้ว ไอ้เหี้ยมันเดินเร็วไปเปล่าวะ แต่ว่ามึงก็มีรอยน้ำเดินนี่หว่า ไอ้เหี้ยกูจะมาคิดเหี้ยอะไรว่าเป็นผี ตอนนั้นพี่ก็คิดในหัวนะ
อืม
พี่ก็นั่งดูดบุหรี่ของพี่ไป
อืม
แล้วลุงพี่ก็ ตะโกนเรียกพี่เว้ย บอกว่า "เฮ้ย ไอ้โก้มาอาบน้ำ" ถ้าเป็นพูดภาษาไทยอะนะ พี่ก็เก็บของพี่เข้าไปอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จปุ๊บ เอ่อ เวลาเดินออกมาจากห้องน้ำมันต้องผ่านห้องโถง ห้องโถงที่เป็นประมาณเนี้ย แล้วนึก ลองนึกสภาพตามนะ ห้องโถงที่มันจะไม่ได้ติดไฟเยอะ มันจะมีไฟดวงกลม ๆ อะ ประมาณ ห้าหก ดวงอะ ดิดร
อืม
เรียงกันไปด้านหน้าตรงออกไปทางประตูอะ
อืม
แล้วตอนที่ ปุ๊บ เดินมา ไฟดวงแรกอะ ไอ้กลม ๆ ข้างบนที่สาดมาที่หัวพี่อะ พี่ก็งงเว้ย คือแบบว่าอยู่ดี ๆ มันเดินต่อไม่ได้ ไอ้ จังหวะที่เราเดิน ต่อไม่ได้ มันมีไอ้ดวงกลมเนี่ยมันมี หก ดวงนะ ดวงที่ หก เนี่ย มันมีเหมือนแท่งไม้ห้อยลงมา อืม แล้วทีเนี้ยพี่มองขึ้นไป แต่ แต่พี่ไม่รู้สึกตัวนะว่าพี่ขยับได้หรือเปล่า คือพี่เดินต่อไม่ได้ พี่รู้แค่เนี้ย พี่เดินต่อไม่ได้ เออ แล้วทีนี้พี่มองดูดี ๆ อะ พี่เห็นผู้หญิงคนนั้นน่ะยืนห้อยลงมา
อืม
เออ
ยืนห้อยลงมาจากเพดาน ค่อย ๆ ห้อยลงมา จนไฟมันส่องเห็นเต็มตัว แล้ว ผู้หญิงคนนั้นน่ะ คือหันหลังให้พี่อยู่นะ หันหลังให้พี่อยู่ แบบห้อยแล้วหันหลังให้พี่ อยู่ดี ๆ หัวมันน่ะหันมาหาพี่
หันมาแค่หัวนะ
เออ หันมาแค่หัว แต่ตัวยืนอยู่เพดานข้างบน หันมาแค่หัวมาหาพี่ ตอนนั้นพี่เดินไม่ได้ ตอนนั้นพี่ขยับไม่ได้นะ แล้วลุงพี่อะก็จอดรถเสร็จแล้วลุงพี่ก็เดินลงมาตรงหน้าห้องโถง แต่พี่อยู่ข้างในห้องโถงสุดนะ ลุงพี่อะเห็น แล้วอยู่ดี ๆ ผู้หญิงคนนั้นน่ะหันหัวกลับไปเร็วมาก แล้วมองที่ลุงพี่ เออ แล้ว ไฟดวง ดวงที่ หก อะ ที่ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่อะ แม่งระเบิดเลยเว้ย ระเบิดดัง
อืม
เลย ระเบิดดังมาก เออ พอระเบิดเสร็จปุ๊บ พี่กับลุงพี่อะได้ยินเสียง ก็คือมีเสียงเหี้ยอะไรไม่รู้หล่นลงมาจากข้างบนกระแทกพื้นดัง แบบ เลยอะ แบบแรงมาก เหมือนกระเบื้องตรงข้างล่างแตกด้วยมั้ง เออ แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะร่วงลงมาจากข้างบนเว้ย แล้วเลือดเต็มตัวเลย แล้วก็ยืนขึ้นมา ยืนขึ้นมาแล้วมองหน้าลุงพี่ เอ่อ ลุงพี่บอกว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะยิ้มให้ลุงพี่ ยิ้มแบบทั้งที่หน้าเละและหน้าเป็นเลือดนะ แล้วก็หันหัวของผู้หญิงคนนั้นก็หันหัวมาอีกที หันมาแค่หัวมาหาพี่แล้วยิ้มให้พี่ อา เสร็จปุ๊บ พี่กับลุงพี่อะเห็นเหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า คือไฟอะดวงที่ หก ดวงที่ ห้า ดวงที่ สี่ ค่อย ๆ ระเบิด ระเบิดเร็วมาก ปัง ๆ ๆ ๆ อย่างเงี้ย แล้วผู้หญิงเนี่ย คือ หัว หัวผู้หญิงคนนั้นน่ะหันมาทางพี่ แต่ตัวหันไปทางลุงพี่ แต่ผู้หญิงคนนั้นน่ะ แบบว่าวิ่งมาหาพี่อะ
แปลว่าเขาวิ่งถอยหลังมาหาพี่เลย
วิ่งมา ใช่ เขาวิ่งถอยหลังมาหาพี่ แต่หน้าเขาหันมาทางพี่นะ
อืมอืม
เขาวิ่งมาหาพี่ วิ่งมาหาพี่เสร็จปุ๊บ ทีเนี้ยลุงพี่ตะโกนบอกให้วิ่ง ให้ ให้ ให้วิ่ง แต่พี่อะวิ่งไม่ได้ ไม่รู้เป็นไรขาตาย
มันมันไม่ออกอ่ะอืม
ใช่ คือไม่ออกจริง ๆ แล้วไฟดวงสุดท้ายระเบิด ระเบิดแบบระเบิดดวง ดวงที่พี่ยืนอยู่บนหัวแม่งระเบิด ลงมาปุ๊บอะ ทีเนี้ยพี่วิ่งได้เลยเว้ย ทีเนี้ยพี่สับตีนแตกเลย กลับถึงบ้านคือตรงตีนพี่อะมีรอยกระจกอะไรเต็มไปหมดเลยเว้ย เออ แล้วอีกวันหนึ่งตอนเช้ามาปุ๊บ พี่กับลุงพี่กลับมาที่เดิม อยากมาดูว่ามันมี อะไร ทีเนี้ยมันมีป้อมยามอะไรพวกเนี้ย คือยามอะเรียกตำรวจเรียกอะไรมาหมดแล้วเว้ย เพราะว่า ไอ้สิ่งที่กูเห็นน่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่ไม่จริง เพราะว่า หนึ่ง เลยคือ ไฟแม่งแตกจริง แล้วเพดานข้างบนไฟดวงที่ หก มีรอยตีนจริง แล้วตรงพื้นดวงที่ หก ที่แม่งร่วงลงมา มีรอยผู้หญิงที่ร่วงลงมาแล้วกระเบื้องแตกจริงๆ
อืม
เออ และทีนี้ เขาก็ถามกูว่า มันเกิดอะไรขึ้น พวกกูไม่มีใครกล้าเล่านะ กูบอกว่ากูไม่รู้กัน แล้วถัดจากนั้นไปประมาณ สอง ชั่วโมง มันมีตำรวจอีก อีกประมาณ ห้าหก คนมา สอง คันรถ กูจำได้เลย มาสอบสวนที่สระว่ายน้ำ เพราะว่าสระว่ายน้ำที่มันเป็นสระว่ายน้ำเปิดโล่งเนี่ย คือ คือมันเป็นคดีใหญ่เลยนะตอนนั้นน่ะ มันพายามกับคนดูแล security ในนั้นน่ะ ไปดูด้านหลังของสระที่มันเป็นกำแพงกั้นออกไป คือมันมี มีฝั่ง ฝั่งที่ห่างออกไปจากกำแพงสระประมาณเกือบ สาม เมตร มันเป็นเหมือนมอเตอร์เวย์เว้ย อืม แล้วมันเป็นมอเตอร์เวย์ที่ผู้หญิงขับรถแล้วพลาดตกมอเตอร์เวย์ตาย แต่หาศพไม่เจอ แต่ศพเนี่ยไปเกี่ยวอยู่ตรงกำแพงของหลังสระ โดยที่ตัวหันไปชิดกำแพง แต่หัวหันมาด้านหลังแล้วเหล็กเสียบหัว
อืม
ไอ้ศพ ไอ้ศพนั้นน่ะ คือผู้หญิงที่พี่เห็นเมื่อวานกับลุงพี่ นั่นแหละ
แล้ว
ไอตอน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 ที่พี่บอกว่ามันห้อยอยู่บนเพดานอะ
ใช่
คือมันมันกลับหัวกลับกลับหัวกลับหางเลยใช่ป่ะแบบตีนมันยืนอยู่บนเพดานใช่ป่ะไม่ใช่หัวติดเพดานใช่ไหมตีนติดเพดาน
ใช่ ไม่ ตีนยืนอยู่บนเพดาน
ว้า
หัวก็ห้อยลงมาถูกไหม
หัวห้อยลงมา
เฮียน่ากลัว
แต่หันหลังให้พี่นะ แล้วหัวค่อย ๆ หันมาหาพี่ แต่ตัวไม่หัน ตอนนั้นยังไม่ได้ยิ้ม แล้วอยู่ดี ๆ แม่งก็ลุ แม่งก็หัน ค่อย ๆ หันหัวไปหาลุงพี่ แล้วก็ร่วงลงมาดัง ตึ้ม เลยเว้ย
น่ากลัว
เออ